อ่าวันนี้มาต่อกันลำดับเรขาคณิตนะคะ วันนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของมัน หรือว่าที่เราเรียกเรียกกันว่าสูตรนะคะอ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจ้ะนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นไงคะเมื่อวานทบทวนก่อน ลำดับนะคะ เรขาคณิต เขาจะมีความสัมพันธ์ก็คือเขาจะเป็นการคูณค่าคงที่ค่าหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อผลไม่ใช่ผลต่างร่วม อัตราส่วนร่วมนะคะ เพราะว่าผลต่างร่วมจะเป็นลำดับเลขคณิต อันนี้จะเป็นลำดับเรขาคณิตนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะก่อนที่ครูจะไปความสัมพันธ์นะคะเมื่อวานแอบตรวจการบ้านเด็กๆนะคะ จะเห็นข้อข้อหนึ่งที่ทำเหมือนกันหมดเลย ซึ่งไม่เป็นไร <laughs> ทำเหมือนได้ แต่ที่ประเด็นคือทำแล้วมันยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอเก็บตกให้นะคะ ก็คือข้อ หนึ่งจุดแปด นี่นะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่มันเขียนว่าให้หา R จงหา R ของ เอ่อ หนึ่งจุดแปด ขออภัย หา R ของนะคะ ลำดับ ห้า ห้า เอ ส่วนสองนะคะ ห้า เอ กำลังสองส่วนสี่ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ A ไม่เป็นศูนย์เนาะ อันนี้ช่างมัน A เงื่อนไขช่างมัน แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ถูกต้องคือนะคะ จริงๆแล้วข้อเนี้ยทำยังไงเอ่ย ข้อเนี้ย R ต้องตอบ ตอบว่าอะไร อ่ะ อ่ะดูนะคะ สมมติหนูจะเอา อ่ะ ถ้า อันนี้ก็คือคูณ R ถูกไหมคะ คูณ R เราจะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะอาจจะเอาตัวนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค อาจจะเอาตัวนี้มา ห้า เอ ส่วนสองนะคะ แล้วก็หารด้วยห้าค่ะ หารด้วยนะคะ ก้อนนี้หารด้วยก้อนนี้นะคะ ห้า ก็ไม่ผิด ย่อมได้ หรือหนูจะเอาก้อนนี้ก็ได้ บางคนเอาก้อนนี้ ใช่ ส่วนใหญ่จะเอาก้อนนี้เนาะ นะคะ อ่ะ ฟืด ห้า เอ กำลังสองส่วนสี่นะคะ นี่คือก้อนบน แล้วก็หารด้วยก้อนก้อนนี้นะคะ ห้า เอ ส่วนสอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันผิดอยู่เล็กนิดเล็กนิดนิดเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราแก้ให้ถูกเราจะได้เข้าใจให้ถูกต้องนะ จริงๆแล้วมองปุ๊บอะคำตอบน่าจะเป็นอะไร ห้า แล้วกลายเป็น ห้า เอ ส่วนสอง มันก็น่าจะเป็น a ส่วนสองเนาะนะคะ แต่ครูตกใจคำตอบเป็น ห้า เอ ส่วนสองทีนึง อ่ะ โอเค ดูนี้นะคะลูก ห้า เอ ส่วนสองนะคะ หารคือหาร หารด้วยห้านะคะ จริงๆสามารถตัดได้เลย ถ้าใครทำเป็นตัดทอนได้เลยนะลูก ถ้าใครยังไม่แม่นก็ไม่เป็นไร อ่ะ หารด้วยห้า ห้ามันคือห้าส่วนอะไรจ๊ะ ห้ามันคือห้าส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ก็ ห้า เอ ส่วนสอง เป็นหารเป็นคูณแล้วสลับเศษส่วนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ห้า ตัดห้าได้ใช่ไหมคะ มันจะเหลือ r เป็นแค่ a ส่วนสองจ้า a ส่วนสองเป็น r นะคะ เป็น r เพราะฉะนั้นข้อนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบ r เป็น a ส่วนสองนะคะ r เท่ากับ a ส่วนสอง ไม่ต้องไปแก้นะคะ ถ้าถ้าใครอยากแก้แล้วใส่อัลบั้มก็แก้ได้ แต่ไม่ต้องแก้ก็ได้จริงๆ คุณไม่ซีเรียส แค่ให้ให้ดูว่า เฮ้ย จริงๆแล้วข้อนี้ต้องตอบ a ส่วนสองนะ ไม่ได้ตอบ ห้า เอ ส่วนสอง เห็นตอบมาหลายคนเป็น ห้า เอ ส่วนสองนะคะ แต่ยังไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนสอง เดี๋ยวเราจะ ตกใจถ้ากลับมาดูคราวหลังนะคะ ตอบ a ส่วนสองเฉยๆนะคะ เหมือนกันกับอันนี้ที่เห็นเด็กๆทำมานะคะ อ่า หนูก็ต้องได้เป็นอะไรคะลูก ห้า a กำลังสองส่วนสี่เนาะ หารใช่ไหมคะเครื่องหมายอย่างนี้หาร หารด้วย ห้า a ส่วนสองนะคะ หนูสลับ ปรับเศษเป็นส่วนนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วเอาสองขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ เป็นคูณแล้วเอาสอง อันนี้ก็เป็น ห้า a หนูตัดอะไรได้ก็ตัด ใช่ หนูเห็นแล้วแหละว่าหนูตัด แล้วหนูก็ตัด แต่หนูลืม ลืมตัดเลขห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะคะ a นะคะ a a ตัด a หนึ่งตัวนะคะ a มีสองตัวใช่ไหมคะ ขอตัดอย่างนี้แล้วก็ห้านะคะ ห้าจริงๆห้าตัดได้เลย ห้ากับห้านะคะ สุดท้ายมันเหลืออะไรเนี่ย คนที่ไม่โดนตัดคือตัวนี้ค่ะ a และตัวนี้ค่ะ เลขสองที่เหลือ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือตอบ a ส่วนสองนะคะ a ส่วนสอง อ่ะ เก็บตกข้อเดียวเพราะว่าเห็นตรวจการบ้านแล้วเห็นว่าผิดไปนิดนึงนะคะ ยังไม่ถูกต้องก็แก้ให้ถูกซะ อ่ะ ต่อกันที่ของเราวันนี้คือความสัมพันธ์นะคะ ของลำดับเรขาคณิตนะคะ ที่เราเรียกกันว่าสูตรสูตรทั้งหลายนะคะ จริงๆแล้ว ลำดับ นะคะ เรขาคณิต นะคะจำลำดับเลขคณิตเดิมได้ไหมก็ต้องกลับไปทบทวนนะคะ ถ้าเป็นเลขนะคะ เลขคณิตอ่ะสูตรที่เราชอบท่องกัน a n นะคะ ความสัมพันธ์ a n เท่ากับ a หนึ่งบวกวงเล็บ n ลบหนึ่งนะคะ คูณ d dog ผลต่างรวม ผลต่างร่วมนะคะ วันนี้เราเรียนเรขา สิ่งที่เราได้คือ a n เหมือนกันจ้ะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถ้าจะดูนะคะ a n เกิดจาก a หนึ่งค่ะ คูณกับ r ก็คือไอตัวของเราอะค่ะ อัตราส่วนร่วมของเรานะคะ แต่ว่า r ตัวเนี้ยจะยกกำลังอยู่หนึ่งอันนะคะ ก็คือยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ n ลบหนึ่งในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นี้นะลูก หนูลอง ไปดูได้นะคะ ก็กลายเป็น a n เท่ากับ a หนึ่งคูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นี่คือความสัมพันธ์ที่ต่อไปนี้เราจะต้องใช้ตัวนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกับตัวนี้ที่เราใช้ในลำดับเลขคณิตนะคะนะเป็นการคูณ เป็นการคูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็จะมาต่อให้พวกเราในข้อ แบบหัดต่างๆนะคะ ไปดูที่ข้อสามกันนะคะ แบบฝึกหัดข้อสาม บฟ P หนึ่งร้อยยี่สิบเท่าไหร่เจ็ดนะคะ ข้อสามนะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันก็ได้ หา เอ เก้า ขออนุญาตเขียน เอ เก้า เลยเขาบอกให้หาพจน์ที่เก้านะคะ ของลำดับ สอง สี่ แปด สิบหก อ่ะ ของ ลำดับนะคะ เร บอกมาแล้วก็สบายใจเลยค่ะ คณิต สอง สี่ แปด สิบหก ให้มาสี่พจน์ให้หาพจน์ที่เก้า ใคร ใครอยากคูณ คูณไปเลย เพราะเริ่มมองเห็นความสัมพันธ์แล้วว่ามันคือคูณอะไรจ๊ะ คูณสองถูกไหมเออ มันคูณสองนี่คือ r แต่ถ้าใครไม่อยากคูณ อุ๊ย ฉันขี้เกียจคูณ สามารถใช้ ความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ก็คือ a นะคะ n ตัวนี้ n ตัวนี้นะคะ เกิดจาก a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ n ของเราเราต้องการหา เอ เก้า ใช่ไหมคะ เอ เก้า นี่เราจะหา เอ เก้า เราก็เป็น เอ เก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังเก้าลบหนึ่งอ่ะก็เริ่มแทนค่าค่ะ เอ เก้า ไม่รู้ เอ เก้า ไม่รู้ก็ช่างมันเนี่ยไม่รู้ต้องคำนวณ เอ หนึ่ง อ่ะรู้แล้วเลขสองค่ะ เอ หนึ่ง เป็นเลขสองนะคะ r รู้หรือยังนี่ r ก็เป็นนี่นะคะ ยกกำลังเก้าลบหนึ่งเป็นอะไรจ๊ะเก้าลบหนึ่งมีค่าเป็นแปด โอ้เหนื่อยเลยสองยกกำลังแปด สองคูณกันแปดตัวเอาคูณไป คูณไป เยอะอะกดเครื่องคิดเลขมันมีเครื่องคิดเลขนี่เนาะใช่ไหมคะเราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็คูณอีกสองขออนุญาตแอบไปดูเครื่องคิดเลขก่อน นะบอกว่าจริงๆแล้วกดคิดเองก็ได้แต่บางทีก็เหนื่อยไหมอ๋อเหนื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรามีตัวช่วยนี่นาคนยุคสมัยนี้เราก็จะมีตัวช่วยนะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดสำหรับการเรียนรู้เพราะฉะนั้นอ่ะทำไป ห้าร้อยสิบสองโอ้ได้มาแล้วนะคะ นี่คือพจน์ที่เก้าของลำดับนี้นะคะมาต่อกันที่นะคะเดี๋ยวขออีกสักนิดนึง ก็ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำส่งก็ได้นะคะเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะนะคะ <coughs> เอออ่ะไปข้อสี่ข้อสี่ต่อแล้วกันนะคะต่อไปเลย เนาะ ข้อสี่ ข้อสี่เนาะ เอ สิบเอ็ด ค่ะหา เอ สิบเอ็ด หาให้หน่อยนะคะของรอดอลำดับขออนุญาตเลยค่ะโอ้โหมีครูเอทำไมขี้เกียจขนาดนี้คะแค่ลำดับก็ไม่เออขี้เกียจขี้เกียจจริง สองลบสิบนะคะสอง ลบสิบ ห้าสิบ แล้วก็ลบสองร้อยห้าสิบนะคะไปเรื่อยๆอ่ะมองปุ๊บ แหมเห็นแล้วมันติดใจขอเขียนแล้วก็ไหนๆก็เขียนแล้ว เอออ่ะมองแล้วน่าจะเป็นไงมองแล้วนะคะมอง แล้วก็น่าจะเป็นอะไรเราพอจะรู้นะสองคูณอะไรได้สิบเอาคูณห้านั่นเองแต่ว่ามีติดลบด้วยก็ต้องเป็นติดลบห้านะคะ อันนี้ก็สิบ สิบคูณห้าได้ห้าสิบติดลบลบลบเป็นบวกเออนะคะเพราะฉะนั้น r จริงๆแล้ว r ข้อนี้คือลบห้านะคะมองมองอ่ะเรามองเราก็พอจะสังเกตได้แล้วไม่ต้องไปตั้งหารแต่ถ้าใครจะตั้งหารก็ทำตามกระบวนการก็ไม่ผิดนะคะหา เอ สิบเอ็ด สูตรมาเลยจ้ะ A n เท่ากับ เอ หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ เอ สิบเอ็ด เอ สิบเอ็ด อ่ะ เอ สิบเอ็ด มา สิบเอ็ด นะคะ ก็คืออย่างนี้ อ่ะ เอ สิบเอ็ด ไม่รู้จ้ะ เอ หนึ่ง นี่เป็นเลขสองนะคะ R เป็นเท่าไหร่จ๊ะ R เป็นลบห้าค่ะ สิบเอ็ด ลบหนึ่งเป็นสิบ โอ้โห ยกลบห้ายกกำลังสิบ ลบห้าคูณกันสิบตัวตัวเอง เป็นบวกหรือเป็นลบถามแค่นี้ก่อน บอกเลยว่าตัวนี้ต้องเป็นอะไรคะ เป็นบวกแน่นอน เพราะว่ามันมีสิบตัวมันเป็นคู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลบคูณลบมันจะได้บวก แต่ปัญหาปัญหาคือเลขอะไรอะ ห้าคูณกันสิบ สิบตัว เอาห้ามาสิบตัวเรียงคูณกัน ก็จะต้องค่ะ มาเลยค่ะ เครื่องมือในการคำนวณนะคะ เครื่องประมวลผล <laughs> โอ้โห เลขเยอะมาก ไม่อยากจะคิดเลยอะ ประมาณล้านอะ ประมาณล้านนะคะ เก้าล้าน อะไรคะลูก เก้าล้านเลยตัวเอง สองคูณเก้าล้านกว่า โอ้โห เยอะนะ เวียนหัวไหม อ่ะ แล้วคูณอีกสองค่ะ คูณอีกสอง เอาไปคูณสอง ค่ะลูก สิบเก้าล้าน ไม่มีสีดำเหรอคะ ไม่มีสีดำในห้องมีไหม ลองไปดูสิ ประมาณนี้เลขเยอะมา โอ้เลขเยอะ จริงๆไม่ต้องทำก็ได้ ต้องใช้เครื่องเลขกดแหละจริงๆแล้วนะคะ เออ แต่ว่าพูดถึงว่าเราจะต้องจำ เราจะต้องเนี่ยนี่มีกระบวนการตรงนี้นะคะ กระบวนการเอามาค่ามาแทนอ่านค่าแล้วก็แปลความหมายได้ ส่วนการคำนวณเลขก็ให้เครื่องช่วยเราก็ได้นะตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะ โอเค อ่ะ ไปดูข้อห้า ข้อห้าค่ะ ข้อห้า หาพจน์ที่แปดของลำดับเรขาคณิตนะคะ A เอ แปด เนาะ ของลำดับเรขาคณิตนะคะ ของลำดับนะคะ เรขาคณิต อ่า หน้าตาเป็นไง เขียนก็ไม่สวยนะครูเอ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนสิบแปด ใช่ไหม หนึ่งส่วนห้าสิบสี่ เห็นหรือยัง เริ่มเห็นหรือยังว่ามันมีตรงไหนที่เปลี่ยนไปอย่างไร ก็เริ่มเห็นแล้วว่าข้างบนเป็นหนึ่งหมดเลย มันไม่ได้เปลี่ยนนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือเป็นยังไงคะ เหมือนตัวล่าง อ่ะดูก่อน เหมือนจะเป็นว่าตัวล่างมันคูณสามถูกไหมคะ มันคูณสามเนาะ มันคูณสาม เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้ว อันนี้คืออะไรคะ คูณด้วยอะไร คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม เพราะตัวล่างถูกคูณถูกไหมคะ คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม R รู้แล้ว R เป็นหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาของเรากันเลย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นี่คือความสัมพันธ์ของลำดับเรขาคณิตที่เราจะต้องจำเอาไว้นะคะ เหมือนกับลำดับเลขคณิตคราวก่อนเนาะ A แปด เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R แปด ลบหนึ่งนะคะ เอ แปด ไม่รู้ เอ หนึ่ง นี่เลขนี้ หนึ่งส่วนสองค่ะ R เป็นหนึ่งส่วนสาม แปด ลบหนึ่งเป็นเจ็ด โอ้โห โอ้โห อ่ะ ทำไป ทำไป ไม่ต้องบ่น สามคูณกันเจ็ดตัว ก็ต้องใช้เครื่องคำนวณนะคะ นะ แต่คูณเองก็ได้ไม่มีปัญหาคูณเองได้เลย อ่ะนะคะ อะไรลูก
มีสีดำ
สองหนึ่งแปดเจ็ด มีต้องเยอะตั้งแยะสีดำอ่ะ ลองไปดูสิ ข้างล่างก็มีให้ค่อย คลาสสิฟายหาเดี๋ยวก็เจอ คูณสอง สวัสดีค่ะ สี่สาม นะคะ เจ็ดสี่ อ่ะ ขอโทษ หนึ่งส่วนสี่สามเจ็ดสี่ เห็นไหม หนึ่งส่วนสี่พันกว่า เดี๋ยวปิดให้ค่ะ เอ่อ อ่ะ หนึ่งส่วนสี่พันกว่านะคะ ก็คิดเลขตามปกติ อันนี้พวกเราทำได้อยู่แล้วนะคะ มั่นใจ โอเค part ต่อมาเป็น part ของการหาพจน์ทั่วไป คือหาพจน์ที่ n คำว่าพจน์ที่ n ก็คือพจน์ทั่วไปเนาะนะคะ
แบบนี้ได้ไหมสีผมสีน้ำตาล
ได้เลย ได้เลย อ่ะ โอเค ไปดูที่ ข้อหกนะคะ ข้อหกมี แปดข้อย่อยเลย หาพจน์ที่ n เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามานั่งทำกันนะคะ ข้อหก อืม หา เอ เอ็น พจน์ทั่วไปคือ n นะคะ เพราะฉะนั้น ก็เริ่มทำที่ข้อหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สาม เก้า มองปุ๊บเป็นไง โอ้ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ อุ้ยตายเบี้ยว น่าจะพอทำได้ เพราะฉะนั้น ตืดตืดตืด อ่ะ ก็เป็นไงคะลูก คูณอะไร แน่นอนคูณสามเนาะ สามคูณสามก็ได้เก้าคูณสาม เริ่มเลยค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ เอ เอ็น ค้างไว้ เพราะโจทย์ให้หา เอ หนึ่ง นี่จากพจน์แรกเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งจริงไม่ใส่ก็ได้นะคะ r เป็นเลขสาม จากนี้คือ r นะคะ คูณ r นะคะ ก็คือคูณสามยกกำลัง n ลบหนึ่ง สุดท้ายตอบตอบนะคะ พจน์ทั่วไปของลำดับนี้ หนึ่ง ไม่ต้องเขียนก็ได้ขี้อายเขียนแค่พจน์ทั่วไปของลำดับนี้คือ เอ เอ็น เท่ากับสามยกกำลัง n ลบหนึ่ง จบได้คะแนนแล้ว หนึ่งข้อนะคะ ไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สอง ยี่สิบห้า เหลือห้า เหลือหนึ่ง และไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าโอเลขน้อยลง มันน้อยลง มันเหมือนมันหารด้วยห้าตัวเองนะคะ มีความรู้สึก อันนี้เขียนข้างล่างก่อน ความรู้สึกเหมือนหารด้วยห้า เหมือนหารด้วยห้านะคะ แต่เราจะไม่เขียนเป็นหาร เพราะว่า ความสัมพันธ์ของ ลำดับเรขาคณิตจะเป็นการคูณ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคูณด้วยตัวผกผันนะคะ คูณด้วยหนึ่งส่วนห้านั่นเอง การหารด้วยห้าก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนห้า เหมือนกัน เหมือนที่เราทำลำดับเลขคณิตอะค่ะ สมมติว่าเหมือนลำดับมันน้อยลงอะมันจากยี่สิบสี่มันเป็น เอ่อ สิบสอง มันเป็นศูนย์นี่เหมือนมันลบด้วยสิบสอง มันก็คือการบวกด้วยลบสิบสอง อะไรแบบนี้นะคะ ตัวผกผันของมันนะคะ มันเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตัวผกผันอ่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วมันเหมือนมันหารด้วยห้าก็คือมันคูณด้วยหนึ่งส่วนห้า เพราะฉะนั้น เอ เอ็น จาก เอ เอ็น เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่งนะคะ เอ เอ็น ก็ค้างไว้ R เอ หนึ่ง จาก เอ หนึ่ง ยี่สิบห้าเลยจ้ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ นะคะ แล้วก็ r เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนห้าก็หนึ่งส่วนห้าแล้วก็มัน n ลบหนึ่ง จะตอบแบบนี้ได้ไหมตอบได้ แต่ถ้าอยากจะปรับให้สวยงามก็ทำได้ย่อมทำได้นะคะ ขออนุญาตปรับให้สวยงาม แต่ถ้าสมมติอัตนัยแล้วตอบแบบนี้ได้คะแนนนะคะ ไม่ผิดนะ แต่ถ้าอยากจะ advance เออบางคนบอกอยากฉันอยาก advance ก็สามารถ advance ได้ ยี่สิบห้า คือ ห้า ยกกำลังสองนะคะ การที่มีวงเล็บอย่างนี้นะคะ การที่มีวงเล็บอย่างนี้เหมือนใส่ ยกกำลังมาให้เขา จะกลายเป็นหนึ่งยกกำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็ห้ายกกำลัง n ลบหนึ่งนะคะ ซึ่งไอ้หนึ่งกำลังอะไรก็ได้เท่าเดิมไม่เขียนก็ได้นะคะหนึ่งยกกำลังอะไร หนึ่งยกกำลังอะไรนะคะ ยกกำลัง x y z ก็จะเป็นหนึ่งเสมอนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะเหลือแค่ห้า กำลังสองส่วนด้วยห้ากำลัง n ลบสองนะคะ ลืม ลืมหรือยังเห็นไหม ลืมหรือยังว่าถ้า a กำลัง n หารด้วย a กำลัง m นะคะ ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรลูก เอามาลบกันนะคะ เอามาลบกัน เอาตัวบนตั้งแล้วลบด้วยตัวล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนี่เราจะเห็นว่าเป็นอะไรคะ เราจะเห็นว่ามันคือเลขห้าฐานเดียวกันใช่ไหมคะ ฐานเดียวกัน ก็เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรลูก มาลบกัน เอามาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็นห้าแล้วก็เอาเลขชี้กำลังตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ตั้ง ลบด้วยตัวนี้ทั้งก้อนนะคะ ขออนุญาตต้องใส่วงเล็บนิดนึงอันตราย ถ้าเราจะแปลงร่างนะคะ ขอใส่วงเล็บครอบก้อนนี้ เพื่อเวลาเราแปลงออกมามันจะไม่ผิด ไม่ผิดพลาดนะคะ นะ อ่า เพราะฉะนั้นจะเป็น ห้า กำลังสองนะคะ ลบคูณเข้าเป็นลบ n ลบคูณเข้าลบคูณลบเป็นบวกหนึ่ง สุดท้ายตกบรรทัดค่ะ สุดท้าย อ่ะ ขอไปที่หัวใจสีแดงๆ ไปที่หัวใจสีแดงๆนี้นะคะ หัวใจสีแดงๆบอกว่าสุดท้ายนะคะ เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย ห้ายกกำลังนะคะ สองบวกหนึ่งนะคะ สองกับหนึ่งจับคู่กันบวกเป็นสามนะคะ ลบ n เพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นเท่านี้ ถามว่า หนูงงค่ะ หนูไม่ตอบได้ไหมได้ ใครจะตอบอันนี้ได้คะแนน ใครตอบอันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถตอบได้ทั้งสองแบบ มันคือ มีค่าเท่ากันนะคะ สองตัวนี้มันแค่หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่มันมีค่าเท่ากัน แต่ถ้าเป็นสมมตินะ ไปเจอในช้อย เช่นแบบสอบเข้า สอบโอหนงโอเน็ตอะไรทั้งหลาย ถ้าเจอในช้อยแล้วไม่เจอตัวนี้ ก็จำเป็นจะต้องรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับตัวนี้นะจ๊ะ ควรจะต้องรู้นะ แต่ถ้าเป็นอัตนัยอะไรทั้งหลายอ่ะ ตอบตัวนี้ผิดไหม ไม่ผิด ตอบได้นะคะ โอเค ขออนุญาตพักคลิปแป๊บ